แท็กซี่พาแดกวันนี้ที่เส้นรังสิตนะครับ ถ้ามาจากรังสิตนะครับ เลย200 ปีมานิดเดียวนะครับ ท่านไม่ต้องขึ้นสะพานนะครับ ท่านวิ่งล้อซ้ายมายูเทิร์นใต้สะพานนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ร้านนี้เพิ่งเปิดได้3 วันนะครับ นี่นะครับ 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 อันนี้คือหน้าตาหน้าร้านนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสะพานยูเทิร์นนะครับ สะพานแรกเราไม่ต้องขึ้นนะครับเลี้ยวซ้ายชิดซ้ายเข้ามาเลยนะครับ ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ มีที่จอดนะครับ มีลานจอดนะครับ นี่นะครับ ขายตั้งแต่6 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาหน้าร้านนะครับ นี่นะครับ เขาวางเลยนะครับ เป็นถ้วยนะครับ
เป็น50จ้า
นี่ครับ
รอบแล้ว พี่เขาจะมาพะแนง
นี่นะครับ
ใช่ไหม เมื่อเช้าไง คาใจใช่ไหมตะกี้
ถ้วยละ10 บาท10 บาทนะครับดูนะครับ
แล้วน้ำพริกไปแล้ว กับข้าวถ้วยละ10 บาทนะคะ
ดูนะครับ ดูนะครับ
ร้านไหนอ่ะโต๊ะไหนคะ
มีป้ายบอกราคานะครับข้าวตักไม่อั้นนะครับ10
กับข้าวเท่าไหร่คะกับข้าว 591ใช่ไหมคะ
บาทนะครับ นี่นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูของที่เราสั่งนะครับ ผมสั่งมา6 อย่างนะครับ
เปล่าด้วยใช่ไหมคะ
พวกนี้ถ้วยละ10 บาทหมดนะครับ นี่นะครับ ชิมแล้วนะครับ ชิมแล้วนะครับ อร่อยทุกอย่างครับ รับประกันครับ ไม่แพงนะครับ ผัดหน่อไม้ ผัดวุ้นเส้นพะโล้แกง
ขอบคุณมากนะคะพี่ก่อนได้เลยนะคะลูกค้ากับข้าวถ้วยละ10 บาทค่ะ
และนี่ครับ ข้าว10 บาทตักไม่อั้นนะครับ นี่ผมตักมาหน่อยเดียวนะครับ แท็กซี่พาแดกนะครับ ดูได้ใน YouTube TikTok ค้นหาพิมพ์บุญเหลือโกยทอง 087 714 8898 จอดปุ๊บกินปั๊บไปปีซีซีอร่อยๆขอบคุณครับ